กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะโลกายอยู่กับผม Bon Ball นะ สวัสดีชาวล้อนในนะ อยู่กับผม Bon Ball เทียเอ็กนั่นเอง นะ เวลา Bon Ball แคนลูกเพจ Bon Ball จะทำไง เมื่อเจอในเกม Bon Ball ก็จะหยิบไทร้อยเข้ามานะครับนะ หยิบไทร้อยมาทำอะไรครับ เอามาจมฝั่งนู้นนั่นแหละ นะฝั่งนู้นมี5ลำนะ ฝั่งเรามี4ลำมาดูกัน ฝั่งเราไม่มีใครไป spot ไอสตอม spot ยังไม่ spot เลยไอสตอม ยังเพิ่งบินขึ้นไปเองอ่ะ <laughs> น่าจะเพิ่งหัดเล่นนะครับไม่เป็นไร น้องเขาเพิ่งขึ้น โอ้ไม่หัดเล่นแล้ว40แล้วนะ ไม่น่าหัดเล่นนะ รู้สึกเขาปล่อยมาแล้วอ่ะโอเคเจอ096 096ไม่เบาไม่ดำด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเช็คเขานะ เช็คทีละลูกนะครับโอ้ย เช็คเขาทีละลูกครับ เขาเล่นเราก่อนเลยว่ะทุกอย่างเลย โอ้โหนิวเคลียร์ อ่ะโอเคงั้นเราเข้าใจละ เป้าหมายเราไม่ใช่096แล้ว แต่ตอร์ปิโดมาเพียบเลยเนี่ยจะรอดยังไงเนี่ย เป้าหมายเราน่าจะเป็น058นะฮะ มันดันมาบังอีกโอ้ ชนตึกปะเนี่ยเรียบร้อยชนตึกนะฮะ โอเคอยู่ตรงพายุแล้วกันเองอยู่ไป ยิงไปครับยิงไปทีละดอก โอเคปล่อยหมดครับปล่อยหมดแม่นิวเคลียร์อีกโอ้โห เอาอะไรไปสู้45สู้ได้ก็เก่งเกินไปแล้ว นิวเคลียร์อีกมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด โอ้โห เกือบไม่รอด ดันเรือแม่งเลยแล้วกันเอาดิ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 ตายคู่เอาดิ มาดิ ฟันไซแม่งเลย <laughs> ถึงข้าจะไม่ชนะข้าก็แก้แค้นให้ข้าได้ มาเราต้องดำต่อไปนะ คือผมอะ เวลาแบบผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องโดนลุมยำลำแรกตลอดไง ผมก็เลยมองว่าเอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเวลาผมแก้แค้นเดี๋ยวไทรอยมาแก้แค้นเขา นะเพราะเขาเห้ากันนะ เมื่อเขาเห้าผมก็จะจัดให้เขานะครับอย่างเงี้ยกดไป คือถามว่าทำไมไม่ใช้ DS17 ใช้ก็ได้ครับแต่ผมเอาไว้กดเรือดำน้ำได้ไง นะครับมันก็เลยแบบ เอาโหดหน่อยจะได้แบบกดได้ยับยับ นะฮะไอ้พวกนี้มันแบบ ถ้ามันโดนหนักๆเงี้ยอย่างเงี้ยแบบไม่ให้ตื่นไม่ให้เกิด ให้มันตายไปคาที่ไปเลยนะฮะจะได้แบบไม่ต้องมา หนีได้เออนิวเคลียร์อย่างเงี้ย รักแหละรู้ว่ารักก็เลยปล่อยนิวเคลียร์มาใช่ปะล่ะ รู้แหละ รู้ว่ารักไง เราก็มีเหมือนกันเนี่ย เรามีเป็นจรวด เยอะมากนะ เพราะนายก็เตรียมใจได้เลย เมื่อกี้เราจมไป damage ไปเยอะมากนะมันลาดเราเนี่ย โอ้โห ขี้ลาดมาก ไอ้ขี้ลาด เดี๋ยวผมจะเก็บหัวรบแบบฝูงไว้ลาดแล้วกันนะ จะลาดผมอีกไหม เอาอีกแล้วอ่ะใครลาดไปวะเนี่ย damage ไม่ทำลาดอย่างเดียว สุดจัดประหลัดบอก พ่อจะกดให้หมด max เลยไม่ต้องหนี รอได้เลย เดี๋ยวรออาฟอร์ดรอได้เลย อย่าเพิ่งหนีอยู่ให้ข้าก่อน มาโมโหเด็กๆก็จะมาลงกับคนเนี่ยนะฮะ นะ ปลาวาฬเรา ตะวันน้อย นะมีวานตัวหนึ่งเคย ร้องผิดมีวานตัวหนึ่งเคยว่ายน้ำมาอย่างเงี้ยเหรอร้องเงี้ยเหรอ โอ้โหนิวเคลียร์เป็นไง อยากแหละอยากโชว์นิวเคลียร์แหละรู้ เอ้ยทำไมเรือบรรทุกเครื่องบินมันเร็วจังวะ เดี๋ยวเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรเนี่ยเจ้าเราอาฟอร์ดมันเร็วจังวะ ไวมาก โอ้สามลำนี่ทำ damage แบบ 90,000 อย่างเงี้ย โอ้โห 150,000 อย่างเงี้ย ลาดคน ทำ damage 700,000 ให้ตายเถอะ เดี๋ยวถ้าตานี้ลาดอีกนะเป็นเรื่องบอกเลย สองลำนี้ต้องเป็นของข้า ไม่ได้แดกข้าหรอก ไปเลยหัวรบแบบฝูงถ้าลาดได้เอาดิ ลาดได้ก็เกินไป หัวรบแบบฝูงนี่ลาดได้อีกก็เวอร์แล้ว นะครับนี่คือเวลาผมแก้แค้นเด็กๆผมจะใช้ Swarmer นะฮะ นะให้มันรู้จัก Bon Ball นะมั่งนะ ดำไปยังไงมันไม่รอดครับมันเป็นของเรานะลำเนี้ย นะครับ นี่ก็คือวิธีของการแก้แค้นของ Bon Ball จริงๆนะครับโดยใช้ Swarmer กดยับยับครับ แล้วก็ Swarmer ได้ buff ด้วยใช่ไหมเป็นลูกละ 4,000 ใช่ไหมครับ ก็กดยับยับครับนะ อยากให้กลับไปอยู่ที่ 5,200 เหมือนเดิมเลย จะได้หนักๆเอาให้เจ็บใจไปเลยทีเดียว นี่เด็กๆต้องกลัวพี่เวลาพี่แค้นพี่เอาแบบนี้คืน แล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหัวร้อนเฉยเลย <laughs> โอเคก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามใครยังไม่กดติดตามเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแจ้งเตือนกระดิ่งด้วยนะครับได้ดูคลิปก่อนใครนะครับ นะแล้วก็ใครสมัครแคนกดเข้ามาได้ในดิสพี่บอลนะครับ Discord ของ Bon Ball นะครับพูดตะกุกตะกักบ้างขออภัยเพิ่งตื่นเนาะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวพบกันคืนนี้อีกทีเรื่องไหลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีจะปืน